ตอบคำถามคอมเมนต์นี้นะครับที่บอกว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะใช้ภาชนะบรรจุน้ำแบบไหนดีเอาละไม่ใช่แค่ภาชนะบรรจุน้ำเท่านั้นนะครับรวมไปถึงอาหารด้วยครับภาชนะที่ถือว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดและไม่หลุดลอกปนออกมาในน้ำหรืออาหารเลยนะครับอันที่หนึ่งครับหม้อดินครับ แต่หม้อดินเราคงไม่แช่น้ำใช่ไหมครับแล้วก็ทำกับข้าวก็คงจะแตกแน่นอนครับอันที่สองนะครับแก้วครับดังนั้นขวดแก้วนี่นะครับมันเป็นทรายมันเป็นแก้วมันเป็นวัสดุธรรมชาติดังนั้นมันไม่มีการหลุดลอกออกมากับตัวของน้ำหรืออาหารด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่หม้อของแก้วเวลาทำอาหารก็คงจะลำบากอีกอันหนึ่งครับถ้าเกิดเป็นภาชนะเลยโลหะใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นกระทะทองแดงไม่ว่าจะเป็นหม้อเคลือบไม่ว่าจะเป็นเทปล่อนหรือเทปไม่ล่อนก็ล่อนหมดทุกอย่างนะครับพวกนี้จะหลุดลอกออกมากับในอาหารแม้แต่หม้ออลูมิเนียมหรือกระทะอลูมิเนียมก็ตามดังนั้นถ้าเป็นภาชนะทำอาหารนะครับสิ่งที่เหมาะที่สุดคือสแตนเลสสตีลครับจะเป็นวัสดุที่ไม่หลุดลอกออกมาปนเปื้อนกับอาหารเลยครับสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับถึงแม้ว่ามันไม่อันตรายทันทีแต่สิ่งเหล่านี้มันสะสมทีละเล็กทีละน้อยในระยะยาวและเริ่มมีงานวิจัยที่ศึกษาที่พบว่าสารเหล่านี้ส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมในระยะยาวด้วยเช่นเดียวกันครับ